สีแดงครับ ทิ่มเบี้ยขึ้นไป สีขาวยังไม่กิน ทิ่มเบี้ยคู่ขนาน สีแดงขึ้นม้าเทียม สีแดงครับ ทิ่มเบี้ยไล่ม้า สีขาวใช้เบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยใน ฝั่งสีแดงกินเข้าไปไล่ม้าอีกครั้ง สีขาวขยับม้าออก ฝั่งสีแดงเอาโคนไล่ สีขาวถอยกลับ ฝั่งสีแดงถอยโคน สีขาวกินเบี้ยตอบกลับออกมา ฝั่งสีแดงจึงขยับเรือ สีขาวเดินเรือ ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยขึ้นไปผูก สีขาวจึงทิ่มสวนลงมา ฝั่งสีแดงขยับม้า สีขาวกินแลกม้า ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกิน สีขาวเลือกกินเบี้ยตัวนี้ก่อน ฝั่งสีแดงกินโต้ตอบ สีขาวจึงยืดเรือยึดครอง ฝั่งสีแดงเอาขุนผูกเม็ด สีขาวเอาเรือเข้ามาโจมตีที่เม็ด ฝั่งสีแดงถอย สีขาวเอาม้าไล่เรือ ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวขยับเรือ ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวลงมือ กินรุก สีแดงใช้โคนกิน สีขาวเอาม้า จับเรือ สีแดงขยับเรือหลบ สีขาวถอยโคน สีแดงครับ เอาโคนเดินไปให้เบี้ยนะครับ ฝั่งสีขาวจึงใช้เบี้ยกินโคน สีแดงใช้ม้ากินออกไป สีขาวจึงซ้อนเรือ สีแดงเอาโคนไล่ สีขาวเอาเรือหลบ สีแดงใช้ขุนผูก ฝั่งสีขาวเดินโคน สีแดงจึงเอาม้าหนีลงมา สีขาวเอาเรือแลกม้า สีแดงกินเรือ สีขาวได้กินโคน สีแดงจึงเอาเรือหลอก ฝั่งสีขาวขยับม้า สีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวกิน สีแดงหงาย สีขาวเสริมโคนเข้ามา สีแดงใช้เรือตีรุก สีขาวขยับขุน สีแดงใช้เบี้ย สีขาวใช้โคน สีแดงใช้เรือตีรุก ขุนขาวบุกขึ้นมา สีแดงใช้เรือรุกอีกครั้ง ขุนขาวบีบพื้นที่เข้ามา สีแดงขยับขุน สีขาวถอยกินเบี้ย สีแดง ยืดเรือ สีขาวขยายขุน สีแดงตีรุกซ้ำ สีขาวขยับหลบ สีแดงเอาเรือกดโคน สีขาวใช้ม้ากินเบี้ย สีแดงกินเบี้ยสีขาว สีขาวเดินม้าไล่เรือ เรือแดงขยับหลบ สีขาวจึงเดินเบี้ย ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวเอาเรือเข้ามา ฝั่งสีแดงตีรุก สีขาวถอยหลบ ฝั่งสีแดงกินรุก สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงขยับขุน สีขาวเอาขุนตามเข้ามา ฝั่งสีแดงเอาขุนชิดเรือ สีขาวตีรุก สีแดงใช้ม้ากิน สีขาวใช้เม็ดกินเรือ ฝั่งสีแดงขยับขุน และสีขาวปิดเกม รุกจน